ว่าวันนี้เราจะมาสานซี่ลวดแบบตรงครับ อันดับแรกเราต้องแยกของ ไอ้เก้าสิบกับสี่สิบห้าก่อน มันมันจะสลับกันอยู่แหละแต่บางที มันก็ให้มาเกิน อันนี้ พวกสี่สิบห้า ถ้าขึ้นประจำมันมันก็จำได้นะแต่ถ้านานๆใครที่ไม่เคยทำก็สังเกตดีๆนะ เพราะว่าใส่ผิดนี่มันไม่โอเค อ่านี่ก็พวกเก้าสิบ แต่บางทีอ่ะสี่สิบห้าปนอยู่นี่ก็มี งง บางทีก็ได้มาไม่ครบนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง สี่สิบห้าปนกันมาเก้าสิบ ปนมาสองตัว อ่า สามตัว เอ๊ะทำไมสี่ตัว ต้องดูดีๆครับ ที่ผมก็ไม่เข้าใจนะบางทีซี่ลวดไม่มีเกลียวบ้าง หัว ซี่ลวด ตัวนี้ไม่มีเกลียวก็มีที่เคยเจอ กำเลยบางทีไอ้เก้าสิบมันมาโผล่ตรงนี้ก็มีนะ ต่อต่อต่อ เนี่ยเห็นไหม จะมีงอเล็กงอน้อย อันนี้ต้องเอาใส่รูที่เราเจาะ บางทีก็ไม่เกี่ยว ต้องลองทำดูครับ บอกกันยากครับ ผมก็ ยินดีให้คำแนะนำ ถามว่าเรื่องค่าลงค่าแรงเนี่ยก็ อยู่ที่เราจะคิดนะครับแต่ผมก็ไม่เอากับลูกค้าแพงมากครับ เพราะบางทีก็เห็นใจเขาด้วย ฝากคลิปรถสวยรถอะไรด้วยนะครับ ก็เพิ่งทำครับก็ คลิปก่อนหน้านั้นยังไม่มีเสียงก็ต้องขออภัยเลยครับ เพราะว่าแบบ มือใหม่เนาะ ก็ทำทำไปเซ็ตกงเซ็ตกล้องก็ยังไม่เป็น กล้องผมก็ใช้กล้องโทรศัพท์ สี่สิบห้า สี่สิบห้าเกินเก้าสิบ แบบนี้ก็ได้เหรอ ขาดเอาไปมาขาดซี่หนึ่งบรรลัยแล้ว ซื้อใหม่อ่ะ ผมเจอมาหลายครั้งแล้วไอ้ซี่ลวดไม่พอนะ รถคอร์ดหรือเปล่า ลองถาม สายช่างดูครับเจอกันทุกคน ซี่ลวดไม่ครบ บางทีวิดีโอก็จะหลุดฟงหลุดเฟรมบ้างก็ต้อง ขออภัยทุกท่านนะ ผมทำคนเดียวถ่ายคนเดียว อาจจะดูเหมือนมันเร็วนะครับ แต่ก่อนนี่ เอา คู่หนึ่งนี่ใช้เวลาอยู่อาทิตย์หนึ่งครับ คือผมไม่ได้ ไม่ได้เรียนมาจากใครนะ ผมก็ดู ก็ไปนั่งดู YouTube บ้าง YouTube สานซี่ลวดตรง มันก็ไม่มีใครสอนนะ สานเยื้อง ก็ดูของอินโด แต่ก็มันไม่ได้บอกวิธีเจาะวิธีอะไรนะครับ ผมก็มานั่งบิ้วนั่งไล่เอง เออ นั่งไล่เองว่ามันจะได้ประมาณนี้นะ หัวเท่านี้ดอก ดอกสว่าน สำคัญนะครับ หาซื้อยากมาก เพราะดอกมันมีแต่ดอกหุ่น ผมไปซื้อที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์ครับ มีแทบจะทุกค่าย ดอกสว่านนี่คือความลับของการเจาะเลยครับ ผมบอกตรงๆเลย ถ้าท่านใช้ดอกไม่ดีเนี่ย แต่ของคู่หนึ่งเนี่ยผมทำอยู่อาทิตย์หนึ่ง ก็ทำงานประจำเนาะ เจาะด้วย อะไรด้วย มันจะเหลืออันนึงอย่างนี้แหละ เอาไว้เป็นสเปร์ ท่านใดที่ฝึกเจาะก็ถ้าถ้าเจาะไม่ละเอียด ของ automatic ผมถ่ายไว้นะเจาะดุม auto แต่ เมมพังผมเสียดายมากเลย auto นี่คือ ผมว่ามันน่าจะแก้ปัญหาซี่ลวดขาดได้ดีเลยแหละถ้าในในความคิดผมนะ automatic ตอนนี้เราก็แบะ ขั้นตอนการใส่นี่สำคัญครับ เพราะซี่จะยัน พอซี่ยันปุ๊บโตเป็นรอย บอกเลยนะครับไอ้ตัวนี้คือความลับ เนี่ย ท่านจะไม่เห็นช่างที่ไหนเขาทำหรอก เขาจะจับยัดจับยัดจับยัดเลยแหละ เนี่ย เนี่ย ไม่งั้นอ่ะถ้าซี่ยันนะ มันจะยัน ยันมันเป็นรอย ผมจะเริ่มจาก รูเติมลม เนี่ย ก็อันนี้เห็นป่ะ ก็รูรูที่ เราไม่ได้เว้นไว้เราก็จะมา เสียบให้มันแมทอันนี้จะเป็นรูเติมลมนะ ที่ที่เราเว้นไว้มันก็จะข้ามกันพอดีนะ นะ ว่า ระวังนะเวลาซี่หลุดออกเนี่ย มันจะยัน พอเราขันฝั่งนี้แล้ว เราจะต้องย้ายมาขันฝั่งตรงข้าม ฝั่งนี้ ขันเข้าไป เอาจะได้แล้วว่าอ๋อ ซี่ ถ้าไล่ดูมันจะรู้นะครับว่าอ๋อเราใช้ซี่ลวดถูกหรือสานถูก เพราะว่าเนี่ยถ้ามันขึ้นถึง ถึงเกลียวเนี่ยทั้งสองฝั่งอ๋อก็แสดงว่าเราสานถูกก็แหละ หรือ เฮ้ยถ้ามันไม่ถึงเนี่ย แสดงว่าใช้ซี่ลวดผิดเบอร์แต่ละประเด็นหนึ่ง ทำไมต้องดึงสองฝั่งก่อน ที่จะดึงไล่ไปเลยก็ได้นะมันก็ง่ายแต่ถ้าเราดึงสองฝั่งเนี่ย มันจะเกิดความตึงก่อนแล้วมันจะมีความง่ายตามมา อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ การสานซี่ลวดแบบ ตรงเจาะแต่ฝั่งนี้คือเราจะให้มันเกยขึ้นมาไง เพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นหัวเก้าสิบทั้งหมดเลย เพราะว่าเราจะเอาสวยฝั่งนู้นเราไปโชว์ฝั่งนู้นเรามันต้องเกยฝั่งนี้ คือ ดุมด้วยแหละดุมมัน ทำระยะจ่อมาให้แบบ จ่อลำบากอะ ไม่รู้เป็นที่ <laughs> เป็นที่ pattern หรือเปล่า pattern เป็นพวกพวกไม่พิมพ์ฉีด ฉีดน้ำอลูมิเนียม ก็อย่างว่าเนาะเขาไม่ได้ออกแบบมาให้มาเจาะ จะไปบ่นให้เขาก็ไม่ได้แหละ ขอบคุณมากครับที่ฝากติดตามด้วยนะครับก็เข้ามาดูแล้ว กด ซับสไครบ์ นั่นแหละครับไอ้ซับสไครบ์แหละครับ